สองสามสี่ห้ามีแต่บ้านดอนหอเบิดบ่นอนนี่ บ้านข้าวสารบ่ หรือบ้านเมก บ้านเมกนะครับนี่ใส่บ้านดอนหอผู้ใดนอ ไม่มีนะครับมีแต่บ้านเมกบ่นี่เนาะ อันนี้มันแต่บ้านใดนี่
บ้านเมกหมู่เจ็ด
บ้านเมกหมู่เจ็ดนะครับบ้านเมกจะตัวผอมๆนะครับนี่ <laughs> ใส่ผู้ใดอยู่บ้านดอนหอนอ
นี่จ้า
เอา ยางพาบ้านดอนหอบ่นี่
ไก่โดนหอ
นะครับบ้านดอนหอนะครับบ้านเมกนะครับอยู่ใกล้ๆกันนะครับ บ้านเมกนี่แต่ตัวผอมๆนะครับ นี่อยู่บ้านไหนนี่นี่
อยู่บ้านการดอนกวางจ้า
เอาบ่แม่นอยู่นี่บ่นี่ ใครไม่หันหน้ามานี่ปรับคนละห้าร้อยเด้อนี่เด้อ ขอให้โชคลาภร่ำรวยร่ำรวยเงินไหลนองทองไหลมาสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงซื้อหวยก็ขอให้ถูกทุกงวดทุกงวดเด้อ แต่อย่าลืมซื้อตัวมันออกเด้อ
ออกตัวไหนล่ะคะ
พระกับบ่ฮู้คือกัน <laughs> มาถ่ายรูปพอได้อยู่แต่ว่าฮู้
มักอันสุงวดสุงวดนี่แหละค่ะ
สุงวดสุงวด
จ้า
อย่าลืมซื้อตัวมันออกเด้อ หนึ่งสองสามสี่ห้าขออนุญาตถ่ายภาพแม่ครัวนะครับผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จนะครับนี่ เข้าไปในม่านนะครับนี่ เตรียมภัตตาหารไว้ถวายคณะสงฆ์และแม่ขาวแม่ชีนะครับตื่นมาตั้งแต่ตีสองโน้นนะครับมาเตรียม ใครไม่หันหน้ามานี่ปรับห้าร้อยเด้อนี่เด้อ ฐานะทำให้ภาพไม่สวย เด้อนะครับนี่ แต่ว่าอยู่ป้องกันแมลงวันนะครับ เข้าใส่นอกบ้านนี่ โอ้ นี่นะครับนี่ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับเขียวเป็นส่วนมากเด้อนะครับ เขียวไปตาม เขียวไปตามผาแยงนั่นนี่เนาะ เด้อโยมมาเตรียมไว้นะครับ แมงวันบ่ค่อยหลายเนาะนี่เนาะ นะครับโยมเขาป้องกันอย่างดีเลยนะครับนี่ สงสัยจะจัดไว้ข้างนอกนี่นะครับไว้ให้แมลงวันนะครับ โอ้ เด้อนะครับก่อนที่จะเข้าสู่พิธีถวายภัตตาหารสังฆทานนะครับโยมก็มาเตรียม นี้นะครับนี่ เป็นเต็นท์ภัตตาหารนะครับนี่ของที่อร่อยที่สุดนะครับมาถวายให้พระภิกษุสงฆ์แม่ชีแม่ขาวผู้ปฏิบัติธรรมนะครับที่วัดป่าธรรมวิเวกนะครับบ้านดอนหอตำบลข้าวสารอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนะครับแต่วันนี้ไม่มีโอกาสเข้าไปถ่ายแม่ครัวด้านในนะครับเด้อขอให้โชคลาภร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงแข็งแรง ซื้อหวยก็ขอให้ถูกทุกงวดทุกงวดเด้อ